เรื่องก็ได้เปิดมาที่อพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่งที่สร้างมานานกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งภายในนั้นก็จะมีนางเอกของเราได้พักอาศัยอยู่ด้วย โดยที่เธอเนี่ยมีชื่อว่าจาฮีเหมือนชื่อเรื่องเลยล่ะครับ และเธอเองก็กำลังโมโหกับการใช้ชีวิตที่มันกันดารแบบนี้ นางเอกจึงได้เล่าอดีตก่อนหน้าที่เธอจะมาเป็นแบบนี้ให้เราได้รู้ว่า ตัวเธอเป็นบริวารคนสนิทของจอมมารและเป็นตัวตนอันดับสองของแดนปีศาจ ใครต่อใครก็ต่างหวั่นเกรงและเคารพ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีศัตรูบุกเข้ามาโจมตีศิลาเวทที่ใช้สำหรับการควบคุมจนมันแตกสลาย จึงทำให้แดนปีศาจได้ถึงคราวสูญสิ้นกันไป ทำให้นางเอกของเราก็ได้ล่วงลงมาสู่ดินแดนมนุษย์ และมีร่างกายที่เป็นเด็กผู้หญิง เมื่อเป็นแบบนี้เธอจึงคิดว่าต้องรีบรวบรวมศิลาเวทและฟื้นฟูดินแดนปีศาจ พร้อมกับนำพาพลังอันยิ่งใหญ่กลับคืนมาดังเดิม และเธอเองก็ไม่ได้โชคร้ายไปซะทีเดียว เพราะว่านางเอกของเรายังหลงเหลือศิลาเม็ดเล็กๆติดตัวอยู่ ทำให้พลังของเธอจึงไม่สูญหายไปโดยสมบูรณ์ และสามารถกลับคืนสู่ร่างกายเดิมได้เป็นชั่วคราว โดยที่เธอนั้นก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดกับการทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟของเธอ เนื่องจากว่าต้องใช้เงินประทังชีวิตนะสิ ไม่งั้นคงต้องกินแกบ จนทำให้ไม่มีเวลาไปรวบรวมศิลาเลย และเธอเนี่ยก็สังเวชกับชีวิตของตัวเองนะ จากที่เคยเป็นเจ้าคนนายคน กลายเป็นต้องมารับใช้แทนซะงั้น แถมยังไปไม่พอใจให้กับเจ้าของร้านกับการที่เธอนั้นอ่อนโยนและเอ็นดูนางเอก แต่นางเอกของเราเนี่ยกลับมองว่าเหมือนถูกดูหมิ่น <laughs> เพราะว่าอดีตมีแต่คนเกรงกลัวนี่นะ จากนั้นนางเอกก็ได้ทำงานวนไป จนเกือบจะปิดร้านละ เธอก็ได้ขอไปพักสักหน่อย ท้องเนี่ยร้องจนไส้กิ่วหมดแล้ว แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น พลังจากศิลาเวทดันหมดนะสิ ทำให้นางเอกของเรากลับกลายเป็นร่างเด็กอีกครั้ง และไม่รอช้า เจ้าของร้านดันเข้ามาเห็นนางเอกในร่างตัวเล็กจิ๋วนี่อีก จบสิ้นแล้ว ในเมื่อความแตกละ เธอเลยบอกความจริงกับเจ้าของร้านเรื่องตัวเธอรวมถึงกิตติศัพท์ของตัวเอง และยังมาจากแดนปีศาจอีกนะ เป็นไงล่ะกลัวเลยละสิ แต่ที่ไหนได้เจ้าของร้านกลับไหลตามน้ำซะงั้น ทำให้นางเอกจึงหยิบส้อมขึ้นมาหวังเพื่อที่จะปลิดชีพ และฮุบกิจการนี่แทนซะ แต่เจ้าของร้านเนี่ยกลับคว้านางเอกเข้าไปกอด และเห็นใจกับสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่ โดยได้บอกไปว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้ตลอดเลยนะจ๊ะ พร้อมกับยื่นเงินเดือนของเดือนนี้ให้ไป ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็ได้เพิ่มค่าจ้างให้ด้วยแหละ เพราะว่านางเอกทำงานอย่างขยันขันแข็ง และมีของฝากกลับไปให้กินอีกด้วย จนเธอเนี่ยก็เผลอดีใจตอนกินขึ้นมาในทันที อร่อยละสิ จากนั้นวันต่อมา นางเอกก็ได้มีการเผชิญหน้ากับยายเจ้าของหอหน้าเลือดที่มาไล่ทวงค่าเช่าจากนางเอก และยายนี่ก็ยังเป็นน้องสาวเจ้าของร้านที่นางเอกทำงานอยู่อีกด้วย เพราะความสงสารนางเอกจึงทำให้มาอยู่ชายคาเดียวกับน้องที่มีอพาร์ตเมนต์ แต่การทวงค่าเช่านั้นก็ไม่สำเร็จ เพราะว่านางเอกเนี่ยเหลี่ยมจัดไม่แพ้กัน ใช้อุบายจนวิ่งหนีออกมาได้ แต่ยายนั่นเองก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน วิ่งไล่กันไปสักพักใหญ่ๆก็ไปเจอเข้ากับเจ้าของร้านจนได้ เรื่องทั้งหมดเลยถึงหูเธอ ทำให้ยายน้องสาวเนี่ยโดนเฉ่งซะเลย ส่วนนางเอกก็ถูกสั่งสอนเล็กน้อย และสามารถเคลียร์เรื่องค่าเช่าไปได้ แล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นางเอกของเรากำลังหาศิลาเวทของเธออยู่ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ถ้าเกิดมันตกไปอยู่ในมือของมนุษย์แล้วก็จะต้องเกิดหายนะแน่ๆ หรือไม่ก็อาจจะสูญสิ้นไปเลยก็ได้จนในที่สุดเธอก็ได้มาหาที่ร้านที่เธอทำงานอยู่ ถึงได้รู้ว่าพี่สาวเจ้าของร้านได้เก็บเอาไว้ให้ พอนางเอกได้ทำตกไว้ตั้งแต่วันที่ตัวหดลงในห้องสตาฟครั้งที่แล้ว โล่งอกไปทีแบบนี้ แต่ยังดีนะที่ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมา และก่อนที่จะไปนางเอกก็เกือบจะเผลอขอบคุณเจ้าของร้านแล้ว แต่ดันสามหาวออกมาซะได้ เป็นถึงอันดับสองของแดนปีศาจนี่นะ จะมาให้อ่อนโยนแบบนั้นได้อย่างไรกันแต่แล้วนางเอกก็กลับออกมาดีใจข้างนอกร้านแทน จนร้องไห้ออกมาอย่างสุดซึ้งละ ปีศาจงอแงซะแล้ว แล้วจากนั้นก็เป็นอันจบตอนที่หนึ่งครับ ต่อด้วยตอนที่สอง เปิดมาก็จะเป็นการเล่าอดีตของนางเอกกันเล็กน้อย โดยที่เป็นถึงอันดับสองของราชาปีศาจนั้นยังไม่พอ เธอยังได้ปกครองแดนปีศาจทั้งหมดแทนจอมมารและได้อยู่ปราสาทเดียวกับจอมมารอีกด้วย เป็นชีวิตที่หรูหราอู้ฟู่มากๆใครๆต่างก็ใฝ่ฝันและอิจฉา แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน นางเอกของเราก็กำลังคิดหาหนทางในการตามหาศิลาอันแสนสำคัญนั่นอยู่ เพราะว่าไปสำรวจมาแล้วและทำการใช้ศิลาที่มีอยู่นั้นในการจูนหากันได้อีก พอหาครบเจ็ดลูกก็จะสามารถขอพรเทพเจ้ามังกรได้ ไม่ใช่แล้วนั่นมันดราก้อนบอลไอ้สัส แล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ออกไปสำรวจตามที่ตัวเองเตรียมการเอาไว้ จนได้มาเจอเข้ากับหญิงสาวผมเขียวมรกตคนหนึ่งได้เข้ามาทักว่าท่านจาฮีใช่หรือเปล่า ซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าดุษคอยทำหน้าที่เป็นมือเป็นเท้าให้กับนางเอกในตอนที่ยังอยู่ในแดนปีศาจ และเธอยังมีฐานะการงานในโลกมนุษย์ดีกว่านางเอกอีกนะ แถมยังฉลาดรอบรู้ แต่กูว่านางเอกเนี่ยสายใช้กำลังเลย ขอบวกไว้ก่อนอะนะ เดียนเก่งอยู่แล้ว และต่อมาดุษก็พานางเอกของเรามายังร้านอาหารด้วยกัน ซึ่งเป็นร้านที่ดูดีมากๆ ราคาเองก็โดดตามไปด้วยเช่นกัน นางเอกกูเอ๋อแดกเลยงานนี้ เงินก็ไม่มี ถ้าสั่งไปเนี่ยอดข้าวทั้งอาทิตย์แน่ๆ เลยทำเป็นต้องโชว์พาวต่อหน้าลูกน้องแทน น่าสงสารจริงๆ ขนาดดุษเองที่กำลังจะแบ่งให้เพราะว่าเห็นนางเอกเนี่ยนั่งน้ำลายย้อยละ แต่ดันนึกได้ว่านางเอกไม่กินอาหารที่ผ่านมือผ่านปากจากใคร เลยอดกินไปซะซึ่งซึ่งหน้า หมดกัน กระทั่งตอนกลับเองยังนั่งรถลีมูซีนกลับเลย มั่งคั่งของจริง นางเอกเธอเลยจะขอลงกลางทางแทน ถ้าเกิดให้เยนี่ไปเห็นที่ที่ตัวเองอยู่ละแย่แน่ๆ เพราะมันช่างซอมซ่อเอามากๆ ก่อนจากกันนั้นนางเอกก็ได้บอกไปว่า เธอจะฟื้นฟูแดนปีศาจขึ้นมาอีกครั้ง และตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผยที่มั่นให้เจ้าได้รู้ได้ ทำขึมอีกแล้ว จากนั้นวันต่อมา นางเอกก็ได้ออกตามหาศิลาเวทนั่นคงเดิม และมาสุดอยู่ที่หน้าตึกสูงอันหรูหราในย่านนี้ เธอจึงทำการค่อยๆปีนป่ายขึ้นไปเพื่อหาศิลาตามที่สร้อยคอนั้นนำทางมา แต่ระหว่างนั้นดุจก็ได้มาเจอนางเอกเข้าอีกครั้ง ซึ่งที่แท้จริงแล้วตึกนี้น่ะ มันเป็นบ้านของดุจต่างหากล่ะ มหาเศรษฐีชัดๆเลยลอน ทำให้นางเอกกูดูแย่ไปเลย ดุจเลยเชื้อเชิญให้ขึ้นมากินไอติมด้วยกัน พอได้เข้ามาปุ๊บก็ถึงกับร้องอิจฉาเลยงานนี้ ทำเอานางเอกเนี่ยนึกถึงตอนที่ยังอยู่แดนปีศาจได้ทันที แล้วพอหลังจากกินไอติมกันเสร็จ ดุจก็พาอวดสิ่งของต่างๆในห้องของเธอทั้งวิวก็ดี ความสะดวกสบายเนี่ยก็เต็มพิกัดอีกนะ ทำเอานางเอกเนี่ยก็แกล้งตีโพยตีพายหลอกด่าดุจเลยว่าเป็นคนของแดนปีศาจแท้ๆ แต่กลับมาชื่นชมสิ่งของประดิษฐ์ของมนุษย์ซะได้ ทำเอายายเนี่ยก็หดหู่ไปเลยล่ะ จังหวะนั้นเองนางเอกก็เหลือบไปเห็นศิลาที่กองรวมกันอยู่มาก เธอเลยใช้โอกาสเนี้ยไปชิงมาซะเลย แต่แล้วกลับโดนระบบรักษาความปลอดภัยเล่นงานเข้า ทำเอาซะกลัวจนหน้าซีดเชียว ยายดุดเองเนี่ยก็ซื่อมากๆ คิดว่านางเอกลงทุนลงแรงเพื่อสั่งสอนเธอให้มีเซนส์ก่อนที่จะถูกขโมยไป จริงๆก็เพราะมัวแต่พึ่งพาอาศัยสิ่งอำนวยของมนุษย์ มโนไปไกลจริงๆ ไอ คิว สองร้อย ชัดๆ จากนั้นต่อมาดุดก็ได้ให้ชุดถ้วยจานมาให้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณ นางเอกที่กลับมาเปิดดูนั้นก็ขี้แยขึ้นมาทันที มีกินมีใช้ก็แบ่งกันบ้างเซ่ แล้วจากนั้นนางเอกของเราก็ได้ตัดสินใจออกมาหาศิลาเวทกัน โดยครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยน location มายังในป่าบนภูเขาแห่งหนึ่ง พอเธอได้เข้าไปเดินหาอยู่พักใหญ่ๆกลับหลงทางซะงั้น ตราบใดที่ยังมีสร้อยศิลานี่อยู่ อีกเดี๋ยวก็คงจะหาเจอแหละ แต่ความสวยนั้นก็ยังไม่หมดเท่านี้ ดันมีอีกาตัวหนึ่งบินโฉบมาฉกสร้อยของเธอไป แล้วฝนก็ดันมาตกอีก นางเอกจึงจะกลับไปตั้งหลักก่อนค่อยมาใหม่อีกรอบ ขณะที่กำลังจะก้าวเท้าลงเขา เธอกลับลื่นทำให้กลิ้งตกลงมาจนร่างกายสะบักสะบอมไปหมด นางเอกเนี่ยก็คิดว่าตัวเองคงมาได้แค่นี้แหละ แต่วินาทีนั้นดันมีลูกนกที่ตกลงมาจากรังอยู่ตรงหน้า เธอเลยสงสารแล้วก็อยากช่วย ดึงดันตัวเองขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับพาเจ้านกน้อยกลับสู่รัง ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้เจอกับสร้อยที่โดนฉกไปจนได้ เป็นฝีมือของแม่เจ้านี่เอง แถมยังได้โชคสองชั้น พอมีศิลาก้อนใหญ่วางอยู่ข้างๆกันอีกด้วย แต่ตอนลงเนี่ยแหละปัญหา เพราะกิ่งไม้ดันหัก และบังเอิญที่น้องสาวของเจ้านายนั้นมาเจอเข้าเลยช่วยเอาไว้ได้ และพาขี่หลังกลับไปด้วยความที่สงสารเพราะว่านางเอกนั้นเจ็บเท้าอยู่ ความใจดีนี้ก็ทำเอานางเอกเนี่ยแอบน้ำตาแตกอีกแล้ว จากนั้นก็ถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อย ทำให้จบตอนที่สองกันไปนะครับ แล้วต่อด้วยตอนที่สาม ได้เปิดมาที่อดีตของนางเอก ซึ่งในตอนที่เป็นรองจอมมารอยู่นั้น เธอช่างน่าหวั่นเกรงและเป็นที่นับถือเอามากๆ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันกันต่อ คราวนี้นางเอกของเราก็ได้มาทำงานอย่างน่าละลื่น พกความมั่นใจมาเต็มร้อย เพราะศิลาก้อนโตนั่นแหละครับ ทำให้เธอในตอนนี้พลังได้ฟื้นฟูขึ้นโดยที่ไม่ต้องกลับไปอยู่ในร่างเด็กนั่นอีกแล้ว และสิ่งที่เธออยากได้ตอนนี้นั่นก็คือคำชม คำสรรเสริญในความสง่างามและยิ่งใหญ่ของเธอ กูว่านางเอกเนี่ยบางทีก็เป็นเอามากนะเนี่ย แล้วยังทำให้เธอนั้นสามารถทำงานได้จบจนปิดร้านอีกเลยแหละ เจ๋งไปเลยศิลาเวทเนี่ย เมื่อเจ้าของร้านได้พูดแบบนั้นไป นางเอกเนี่ยก็ถึงกับตาเป็นประกาย ในเมื่อชมมาแบบนี้งั้นต้องเล่นใหญ่หน่อยละ โชว์สปิริตสักหน่อยว่าสั่งอะไรมาเธอก็สามารถทำได้ทั้งนั้น ใหญ่เจ้าของร้านเลยจัดชุดใหญ่ให้ซะเลย พูดเองนะ ให้ทำความสะอาดทั้งร้านน่ะ แล้วมีการค่อยๆว่าไปทีละอย่างด้วยนะ ยอเก่งจริงๆ จนสุดท้ายเนี่ยก็พลังหมดสิครับ ทำให้นางเอกจึงกลับต้องไปอยู่ในร่างเด็กนั่นอีกครั้ง เธอเลยตีโพยตีพายโทษเจ้าของร้านกันยกใหญ่ และเธอก็คิดว่าเจ้าของร้านไม่ได้เข้าใจความยิ่งใหญ่ของเธอจริงๆ ให้เอาพลังไปใช้ในเรื่องไร้สาระ ดังนั้นเธอเลยนึกอะไรดีๆออก ว่าถ้าลองไปให้ยายนั่นดูล่ะ ทำให้หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นางเอกได้มานัดเจอกับดุษ โดยมีเป้าหมายเดิมก็คือต้องการคำชมคำสรรเสริญในการที่หาศิลาก้อนนั้นเจอ กูว่าเอาเวลาไปสะสมศิลาดีกว่านะ ความต้องการอะไรของเธอกันเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดแล้วนะทุกคน ดุษเนี่ยทั้งยกยอสรรเสริญอะไรต่อมีอะไรไปเยอะมาก นางเอกจึงได้ใจ โม้ต่อถึงความยากลำบากว่าไปเจออุปสรรคอะไรมาบ้าง เล่นใหญ่จนเหมือนอยู่ในแดนปีศาจอะนะนางเอกเรา ทำให้ดุษเนี่ยปลื้มปิติคิดว่านางเอกเนี่ยเป็นต้นแบบของพวกเราทุกคนในแดนปีศาจ ทำให้นางเอกถึงกับแอบสลด แต่กลับกันแล้ว ทางฝั่งของดุษเองก็รวบรวมเช่นกัน โดยหาได้วันละหนึ่งรถบรรทุกเลยแหละ และเธอเนี่ยก็คิดว่านางเอกคงหาได้เยอะมากกว่าแน่ ไม่ว่านางเอกจะทำอะไรเยนี่ก็จะคาดหวังนางเอกไว้เกินจริงตลอด ทำให้นางเอกของเราเนี่ยต่อมน้ำตาแตกทันทีที่ตัวเองนั้นมานั่งภูมิใจกับแค่ศิลาก้อนเดียว แต่ดุษเนี่ยกลับคิดว่าเป็นเพราะเธอเองที่หามาได้น้อยและไร้ความสามารถ ไอ้เหี้ย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเหมือนยิ่งด่านางเอก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่อีกวันหนึ่งในขณะที่นางเอกกำลังมาทำพาร์ทไทม์ แต่บังเอิญนั้นดุษดันโผล่มาเจอเข้านางเอกเองที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีจึงบอกไปว่าร้านนี้เป็นของตัวเอง <laughs> อย่างขำ เธอก็โม้ใหญ่เลยว่าใช้เป็นแหล่งกบดานในการรวบรวมข้อมูลหาศิลาเวท นางเอกของเราเนี่ยแถจนหน้าถลอกอะ จนสักพักเนี่ยยายเจ้าของร้านก็โผล่ออกมา ความเกือบแตก นางเอกนี่เลิกลักเลิกลักใหญ่เลยนะ โคตรฮาเลย และไหนๆก็ไหนๆแล้ว จึงชวนให้ดุดเข้ามาก่อนแล้วเจ้าของร้านก็ได้ฝากให้รับออเดอร์ที ดุดที่ได้ยินเนี่ยแทบของขึ้นเพราะว่าคิดว่านางเอกโดนใช้ ดีนะแก้ตัวทัน นางเอกก็เลยจะจัดการทุกอย่างให้ลูกน้องเอง และเสนออีกว่าจะเลี้ยงอีกด้วย ใจปั้มสุดๆ ไปเอาเงินมาจากไหนกัน จนนางเอกเนี่ยได้เห็นใบหน้าที่มีความสุขและอร็ดอร่อยกับอาหาร ทำให้นางเอกก็คิดเลยนะว่าบางทีที่พยายามไปทั้งหมดเนี่ยอาจจะเพื่อการที่ได้ยินคำพูดนี้ออกมาก็ได้ ก็อย่างว่าแหละ การที่ได้เป็นรองปีศาจก็ต้องได้รับคำสรรเสริญเป็นธรรมดา นางเอกก็คงจะคิดถึงคำเหล่านั้นแหละ ทำให้กลายเป็นว่ารักษาศักดิ์ศรีเอาไว้ได้ แต่ต้องกลายมาเป็นท่านจาฮีผู้กินแกบเรียบร้อย แล้วจากนั้นก็เป็นอันจบตอนที่สามกันไปนะครับ เรื่องนี้ที่ผมเอามาทำเหตุผลหลักๆเลยก็คือหน้านางเอกเนี่ยเหมือนนางาโทโร่มากๆ ผมเนี่ยชอบนางาโทโร่มากๆเลย เธอเนี่ยแก่นๆกวนๆดี ส่วนเรื่องนี้ก็ให้ feel คล้ายๆกับเกิดใหม่เลยแล้วนะ จากที่เป็นรองปีศาจสู่มนุษย์ธรรมดา โคตรพีค เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่านางเอกนั้นจะสามารถฟื้นฟูแดนปีศาจของเธอกลับมาได้หรือเปล่าแล้วนะ แต่บอกเลยว่าดุษเนี่ยน่ารักมาก อย่างกับกุลสตรี ตอนหน้าจะต้องสนุกแน่ๆ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายบาย สวัสดีครับทุกคน